รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน กตป.สำนักงาน กสทช.ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มอ จัดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ Public Hearing ครั้งที่ สอง ภายใต้โครงการจ้างที่ปรึกษาติดตามตรวจสอบ และประเมินผลตามนโยบาย กสทช.ที่สำคัญ ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโรงแรมแคนทารีฮิลล์ เชียงใหม่ โดยนางสาวอารีวรรณ จตุทอง กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน กตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ประธานในการเปิดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ Public Hearing ครั้งที่ สอง ภายใต้โครงการจ้างที่ปรึกษาติดตามตรวจสอบและประเมินผลตามนโยบาย กสทช.ที่สำคัญ ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เป็นการจัดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือเป็นครั้งแรก พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จุมพลชื่นจิตศิริ รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมาย และบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พร้อมด้วยตัวแทนภาคประชาชน และหน่วยงานเกี่ยวข้อง เข้าร่วมหลายร้อยคน ด้านนางสาวอารีวรรณ จตุทอง กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน กตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ได้ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันอารีวรรณ จตุทองค่ะ ปัจจุบันเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการควบรวมกิจการนะคะ ระหว่าง เอ ไอ เอส นะคะ หรือ เอ ดับเบิลยู เอ็น ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ กับทางบริษัท Triple Three หรือที่บอร์ดแบนด์ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ว่า เอ๊ะ เอ่อ ในฐานะที่ท่านเป็นลูกค้าหรือผู้บริโภคของสองค่ายดังกล่าว หรือสองบริษัทดังกล่าวนั้น ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของข่าวการควบรวมกิจการที่บอร์ดกสทช.ได้อนุมัติหรืออนุญาตไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วหรือไม่อย่างไรนะคะ รวมถึงว่าได้มีการเอ่อออกเงื่อนไขในการคุ้มครองผู้บริโภคไว้ ยี่สิบสอง ข้อนะคะ แล้วท่านเองท่านได้รับประโยชน์จากเงื่อนไขดังกล่าวแล้วหรือไม่นะคะ เป็นกลไกของการติดตามการทำงานในเรื่องของการควบรวมกิจการด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เลยตั้งใจว่าในฐานะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นหัวเมืองใหญ่นะ ต้องมีลูกค้าจำนวนมากแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้บริโภคโดยตรงในกิจการโทรคมนาคมด้วยนะคะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการทำงานของการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.ต่อไปค่ะ ส่วนหัวข้อที่สอง กสทช.เองเนี่ยมีเม็ดเงินที่อยู่ในกองทุน กองทุนกทปสนะคะ ซึ่งเป็นกองทุนวิจัยและพัฒนาในกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ในชื่อของกองทุนเองเนี่ยมันก็จะเน้นให้เห็นความสำคัญว่ากองทุนนี้ค่ะ ทำหน้าที่ในการดูแลเราในโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดบริการสาธารณะในกิจการโทรคมนาคมนะคะ และกิจการอื่นๆที่กสทช.รับผิดชอบอยู่ เรื่องราวเหล่านี้ก็มีความสำคัญตรงที่ว่าดิฉันเองก็อยากรู้ว่าเงินของกองทุนพศเนี่ยจะสามารถนำมาใช้ ในแง่ของการมาดูแลผู้บริโภคในมิติเหล่านี้นี่คือการยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะว่าเป็นไปได้ไหมข้อเสนอของเวทีเอง มันอยู่ในทิศทางแบบนี้เช่นเดียวกันหรือเปล่าและถ้าเกิดเรามีข้อเสนอที่เป็นประโยชน์แบบนี้กับผู้บริโภคออกไปส่งไปยัง ทางกสทช.ไม่ว่าจะให้ทางบอร์ดกสทช.รับทราบหรือว่าทางท่านเลขาธิการหรือสำนักงานกสทช.รวมถึงรายงานฉบับนี้เราต้องเสนอไปยังรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาเองเขามีมุมมองต่อการทำงานของกสทช.ที่เกี่ยวข้องกับกองทุนกทปส.อย่างไรจะรับหรือเห็นด้วยกับแนวคิดที่เราได้มาจากในการจัดเวทีรับฟังความเห็นสาธารณะทั่วประเทศไทยด้วยหรือไม่อันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เป็นที่มาค่ะทำให้เราอยากจะมาฟังความเห็นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะว่าคนเชียงใหม่เองมีมุมมองต่อสองเรื่องนี้อย่างไรบ้างอะค่ะ
ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน